งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เลขที่ออก 105 979 105 979 ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เลขที่ออก 105 979 โดยที่รางวัลที่ 1 นะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวน 2 รางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ 105 978 105 978 และ 105 980 105 980 รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1